ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมถาวรด่วนตำนานช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงครับ มื้อนี้มีโอกาสมาร่วม งาน ปริญญาเด็กถือว่าเป็นจุดแรกก้าวแรกที่จะก้าวไปสู่ รุ่นใหญ่ก้าวไปสู่ชีวิตที่สดใสในการร่ำเรียนวิชานะครับ ผมมีโอกาสมาที่ตำบลดงใหญ่นะครับบ้านดงใหญ่ตำบลดงใหญ่เป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับ มาถ่ายภาพให้กับเด็กๆครับที่จะรับปริญญาในมื้อนี้ครับกับช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงกับผมถาวรย้อนตำนานกับจะพาไปสนุกสนานก่อนที่จะมีการถ่ายเด็กน้อยรับปริญญานะครับโอเคครับตามมาครับ ครับมักมุมไหนกระทายมุมนั่นครับเด็กๆครับเอา ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ ที่ผู้ปกครองมาลงทะเบียนนะครับ ที่จะมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามครับเพราะว่าจะมีบรรยากาศการแสดงของเด็กๆนะครับ ในวันนี้ครับ ผมมีความมั่นใจว่าจะสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ ตอนนี้ทีมผู้นำของตำบลดงใหญ่นะครับก็เข้ามาในงานนะครับ มาในงาน บรรยากาศเด็กๆกำลังจะเริ่มหนาตาเข้ามาแล้วครับเตรียมตัวดีๆนะจะเผาเฮียแตกเด้อลูกละจะเผาเฮียแตกเด้อ ตั้งใจดีๆขึ้นไปรับเบิ้งอย่าลืมอย่าลืมเดี๋ยวเบิ้งกล้องเด้อ ตอนไปรับ ตอนรับอย่าลืมเบิ้งกล้องเด้อยิ้มสวยๆเด้อ
ยินไหม
ได้ยินบ่ลูก เวลารับเด้ออย่าลืมอย่าลืมเดี๋ยวเบิ้งกล้อง ยิ้มโอเคไหม เดี๋ยวตอนขึ้นไปรับกลับไปไทยอีกโอเคไหม โอเค มองกล้องก็ถึงยิ้มสินะเดี๋ยวมีผู้มามอบให้ตอนนี้ซักซ้อมเด็กๆจังหน่อยเดี๋ยวขึ้นไปมันจะตื่นเวทีเด้อจะตื่นเวทีไปตื่นเวทีมาได้จับไทยไม่เลย แสดงหยังอ่ะลูกล่ะแสดงขึ้นไปแสดงน้ำมูวะ ไปแสดงบ่ลูก แสดงน้ำมูวะไผสิแสดงเนี่ย ตอนนี้ก็มานั่งรอครับผู้ปกครองกำลังมา ส่วนใหญ่ก็สิอยู่กับตากับยายแหล้วเนาะ คุณแม่กับพ่อท่านไหนมา ตอนนี้ก็เห็นถึงบรรยากาศทั่วๆไปนะครับปริญญาพวกเจ้าน้อยกันนะบักลาตื่นจักโมงลาเมื่อเช้านี่ตื่นจักโมง ตื่นจักโมงเมื่อเช้านี่ ตี 1ตี 5บ่ เมื่อเช้านี่ง่วงบ่นี่ตื่นมานี่ง่วงไป ง่วงบ่ตื่นแต่เช้าโพดบ่ล่ะมื้อนี้ กินข้าวไปกินข้าวมาไป แต่หยัง
ยังว่าต้ม
กินกับหยังลูกไข่ต้มติ โอ้ได้แต่งหน้าบ่มื้อเช้าได้แต่งหน้าบ่ บ่ได้แต่งติโอ้ต้องเด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยสาวสวยจังแต่งหน้า นี่ตื่นจักโมง
ตื่นจักโมง
ไอ้ตาเช้าเลยเห็นบ่
หนูตื่น6 โมงบอกที่ล่ะ
6 โมง โอ้ยตื่นแต่เช้าบ่ง่วงคักติแต่งโตโดนบ่ฮะนี่
คุณครูแต่งตัวให้หนู
แต่งโตโดนมันก็บ่เห็นหน้ากล้องมันจะสิเหลียวเห็นเจ้าของเด่นเอออันนั้นละปากแดงใจไวน่ะไผท่าให้ยายติ
เดี๋ยวนะคุณครูเลี้ยวทาง บอกแม่คุณครูค่ะ
คุณครูแต่งให้ติได้นี่ป้าดมาแต่งสวยแต่คุณครู <laughs> ชื่อเบิ่งหน้าสร้างคักแท้ <laughs> อย่าลืมเด้อเบิ่งกล้องเด้อขึ้นไปพุ่นล่ะที่บอกว่าอ้าวหนูรับใบประกาศมองกล้องยิ้มหน่อยครับยิ้มเด้อผู้ใดบ่ยิ้มบ่งามเด้อ ต้องยิ้มสวยๆเด้อน้องเครื่อง เออถ้ารับครูฝึกให้ไปลูกฝึกไปครูฝึกรับไป ฝึกกันเนาะ ฝึกไปลูกเออฝึกแล้วต้องเก่งฝึกแล้วต้องเก่งเดี๋ยวจะเบิ่งว่าผู้ใดสิเก่งกว่ากันนั่นเห็นว่ามันเด่นกินหลายเห็นปะกินหลายลิปสติกหายเลยแล้ว
พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านดงใหญ่ ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้ใหญ่ได้จัดโครงการปัจฉิมนิเทศขึ้นในวันนี้ถือเป็นเรื่องที่น่ายินแสดงความยินดี และให้ความสำคัญกับเด็กที่
นี่เป็นการแสดงของเด็กเล็กนะครับก่อนที่จะมีการมอบ วุฒิบัตรในปีนี้นะครับเป็นการรำไทยครับ
เป็นการแสดงรำไทยนะคะ ของ น้อง อ้าวขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ ค่ะชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
ชื่อเด็กหญิงวาริพัฒน์ มหาสมุทร
ฝึกซ้อมโดยคุณครูดวงนภาคุณครูชนานาถบุญราศีคุณครูจารุวรรณอาระหัง คุณครูนงรักวรรณปเก ควบคุมการแสดงโดยคุณครูดวงนภาเสียกห้านะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเชิญท่าน นายเผวียนดงเรียงศรีนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับช่วงนี้เป็นการแสดงชุดต่อไปของเด็กๆนะครับก่อนที่จะมีการมอบวุฒิบัตรนะครับปัจฉิมนิเทศนะครับของ เด็กศูนย์ตำบลดงใหญ่นะครับบ้านดงใหญ่เนี่ยนะครับ ครับช่วงนี้ชมการแสดงชุดต่อไปนะครับ
น้องๆทำความเคารพค่ะเอาหนึ่งสองสาม
หวัดดีไหมครับ สวัสดีจ้าผู้หนึ่งตื่นแต่เช้าโพดครับ ยังง่วงนอนอยู่ <laughs> อ่ะกลับเป็นความน่ารักไปอีกแบบครับ ผู้หนึ่งสิลงเวทีแล้วพะนะ ว่าได้แสดงอยู่ อ้าว เชิญชมครับ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดรวมใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา
โอ้ครูนั่นก็คักแต่น้อยเนาะ
ทุกคนเรา
โอ้ ได้ใจคุณครูบ่น้อยเนาะ พ่อน่ะพ่อน่ะพ่อน่ะ นี่แหละครับผู้ฝึกสอนครับ พยายามที่จะให้เด็กๆได้เห็น
ต่อค่ะอยากได้ยินขยัก
โอ้ไปฟังออกกับเกียงเติบ เอาชื่อหยังลูก
ที่น้อง ตัวเต็ม
โอ้ยว่าภาษาจีนทุกคนเลยครับ บอกแล้วจะสอนภาษาจีนเด็กหน่อยเอา หยองหยอง
อ้าวแนะนำ
เอาฟังคนนี้ครับมาแต่ไสนี่
เบียร์
โอ้มาแต่จีนคือกันบ่นี่
อยู่ในใครเลย
โตโต้
ผู้นี้ฟังออกอยู่ครับนอกนั้นมาจากประเทศจีนเบิดเลยครับ ไปอาลาดควรครับ คนเสียไล่ๆเนี่ยครับลอยลงเวที 2-3 เที่ยวแล้วครับ โดนลากกลับมาแล้ว บ่ได้
เราอยู่ตรงนี้แหละ
อ้าว โอ้ตรงนี้ก็ตัวเมื่อยแล้วเอาหาดีกว่านี้ก็คือสิโดนอยู่ดอก
เอาเป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ชายธนัทชุยลำ
เอาละครับตอนนี้ช่องอีสานมันเกิดสารบันเทิงนะครับ
เด็กชายนันทวัฒน์นามตาแสง
ถ้าเห็นถึงบรรยากาศนะครับการแสดงของเด็กๆนะครับมาเคลียร์ข้างเวทีนะครับมื้อนี้
และก็เด็กหญิงพรประภาปะลุเวธานันนะคะ ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครู
เอา ซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ
อรุณรัตน์ดวงตะไนคุณครูมาพรลงวาปี
อุ้ย ชุดนี้ว่ามันจะคืออยู่ติ
ควบคุมการแสดงโดยคุณครู
บ่ได้เอาเบิ่งกล้องจะไหนลูกละเอ้ยยิ้มสวยๆโอเคสวัสดีจ้า
ดวงนภาเสียกห้าค่ะ
อ้าวชุดนี้เบิ่งคือส่งหน่วยการดีครับติดตามมาครับ ว่าสีมวนสีสนุกเฮฮาส่ำใดที่ไปทางสนุก หรือจะเฮฮาเอา ลองเบิ่งครับ บ่มีตื่นเวทีครับชุดนี้ครับ แต่ที่มีก็สิจำทาบ่ได้แล้วครับเอา ติดตามเบิ่งครับ ดนตรีดนตรีดนตรี เอวอยู่ไสล่ะลูก มาแล้วครับมาแล้วครับ เอา โอ้ยมาสิคือจะไหนมา
ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเก็บกระเป๋าจะไปโรงเรียน เก็บสมุดวาดเขียนที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายคุณครูใจดีทุกคนได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบายนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายจะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้นก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อนลัวลัว กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ว วันพุธใส่ชุดพละแล้วได้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ววันศุกร์จะได้หยุดกันแล้วพ่อแม่มารับเราแล้วมารับรีบกลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ โรงเรียนมีเพื่อนมากมาย คุณครูใจดีทุกคน ได้ฝึกฝนได้นอนเว้นสบายนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงาย จะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้น ก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายาย เที่ยวสบายพักผ่อนลัวลัว กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ว วันพุธใส่ชุดพละ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ว วันพุธใส่ชุดพละแล้ว ได้ออกกำลังกาย วันพฤหัสสวดมนต์แล้ว วันศุกร์จะได้หยุดกันแล้วพ่อแม่มารับเราแล้วพารีบกลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ กลับบ้านกันเลยค่ะแม่
จบไปครับกับการแสดงโอ
ขอเสียงปรบมือสู้ๆอีกครั้งห้นึ่งค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
ขอบคุณค่ะพร้อมกันค่ะ ขอบคุณค่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับโอ้เก่งๆครับสุดนี้
ต่อ
วาริสาผู้สุขา เด็กหญิงอะไรคะเดี๋ยวนะคะ
วิทยาเกตี้
หญิงนิตยาเกต
โอ้ย
ี
โอ้ชื่อๆกับหัวกวนชื่อเจ้าของ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออย่างน้อบัดนี้ คิดบ่ออกยากก็ขอสอบอีกบัดนี้ เอ้า
น้องฟ้าใสร่วมตำรวจค่ะ เด็กหญิงอะไรลูกจากนะคะ
ว้าย มาหยังหั่นนี่มาอายยามนี่
เด็กหญิงกมลชนกหันแด
โอ้แววดีเว้าดีเว้าช้าชานเอา หยังเนี่ย ไม่อย่างน้อยครับแม่ถามคุณแม่ครับก่อนเด้อ คิดออกว่าเนาะฮะนี่
เชิญ
เอา
นะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับจบไปครับกับความสนุกสนานของเด็กๆนะ
เชิญผู้ปกครองร่วมถ่ายภาพบนเวทีนะคะ
นี่แหละครับคือบรรยากาศทั่วไปนะครับ ที่ทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงนะครับได้มาถ่าย เด็กๆรับปริญญานะครับ แต่ก็เสริมไปด้วย ภาพวิดีโอบรรยากาศของการรับปริญญากับความชื่นมื่นความ สุขนะครับ ที่ผู้ปกครองได้รับนะครับ และเด็กๆได้รับนะครับ
ผู้ปกครองเชิญเลยนะคะเชิญบนเวทีเลยค่ะถ่ายภาพกับลูกๆหลานๆนะคะ
ในการสร้าง อนาคตของชาตินะครับสร้างอนาคตของชาติให้เห็นถึงความสำคัญการศึกษานะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมทางช่องอีสานบ้านเกิดสารบันเทิงนะครับ คงจะ อำลากับท่านผู้ชมไปในช่วงบรรยากาศ แบบนี้นะครับคงจะเจอกันในคลิปหน้านะครับ ครับผมถาวรย้อนตมาช่องอีสานบ้านเกิดสาระ บันเทิง สวัสดีครับ